สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแนะนำเหรียญสิบบาทหมุนเวียนรัชกาลที่เก้าแบบพระเศียรใหญ่ ห้า อันดับผลิตน้อยที่สุด พร้อมอัปเดตราคาประเมินปัจจุบันนะครับ เรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ อันดับที่ห้าเป็นเหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหรียญ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาท อันดับที่สี่ เหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ หกสิบ บาท ปัจจุบันมีราคาประเมินซื้อขายสภาพเหรียญที่ผ่านใช้เฉพาะกลุ่มอยู่ที่เหรียญละ สิบสองถึงสิบห้า บาท อันดับที่สาม เหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จะมีทั้งหมดสองบล็อกนะครับ จะมีบล็อกพระเศียรใหญ่และบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ สำหรับบล็อกพระเศียรใหญ่จะมีจำนวนการผลิตน้อยกว่า จึงมีราคาที่สูงกว่า เหรียญสิบบาท แบบพระเศียรเล็กมีจำนวนการผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ ส่วนเหรียญที่ผมจะพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่ มีจำนวนการผลิต สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่น เหรียญ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ แปดสิบ บาท ปัจจุบันมีราคาประเมินเฉพาะกลุ่มสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้อยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า บาทนะครับ อันดับที่สอง เป็นเหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบันมีราคาประเมินเฉพาะกลุ่มอยู่ที่เหรียญละ สิบห้าถึงสิบแปด บาท มาถึงอันดับที่หนึ่งกันเลยนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามแบบพระเศียรใหญ่ มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันมีราคาซื้อขายเฉพาะกลุ่ม สำหรับเหรียญที่ผ่านใช้อยู่ที่เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาท ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะครับ ทั้งห้าอันดับเป็นราคาปัจจุบันที่มีการอัปเดตนะครับ แต่การซื้อการขาย ก็ต้องมีการตกลงกันเองนะครับ สำหรับราคาที่ผมประกาศและรีวิวเป็นราคาตามหนังสือคู่มือนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ